เห็ดหอมป่าสายพันธุ์เห็ดหายากที่ราคากิโลกรัมละ 150 บาท เจริญงอกงามพร้อมเห็ดนานาชนิดบนผืนป่าชุมชนบ้านเขาโต๊ะ แหล่งต้นน้ำของชาวบ้านตำบลบักไดจังหวัดสุรินทร์ ด้วยทรัพยากรที่อุดมไปด้วยสัตว์ป่า พื้นที่ชุ่มน้ำ พันไม้นานาชนิด เช่น ไม้พยุง ป่าแห่งนี้จึงกลายเป็นศูนย์รวมกิจกรรมของชุมชน ภายใต้การนำของพระพนมศิราจารย์วังคีโส เจ้าอาวาสวัดบ้านเขาโต๊ะ ผู้ริเริ่มสร้างป่าด้วยการทอดพระป่าสามัคคีสมทบทุนซื้อที่ดิน ที่มีแต่ก้อนหินนะคะเดิมทีแล้วเป็นพื้นที่ของชาวบ้านที่มีการบริจาคให้กับทางวัดเพื่อให้เป็นป่าชุมชนบ้านเขาโต๊ะนะคะสำหรับพื้นที่ตรงนี้เมื่อ 28 ปีก่อนมีเพียงแค่ 28 ไร่ แต่ปัจจุบันนี้ค่ะมีถึง 1,700 ไร่เลยทีเดียว เนื่องจากชาวบ้านเห็นความสำคัญในเรื่องของระบบนิเวศวิทยา อยากให้พื้นที่เหล่านี้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติ และแหล่งปฏิบัติธรรมค่ะ
ป่ามันให้อะไรหลายอย่างโยมพระสงฆ์ต้องอยู่กับป่าจึงจิตใจจึงจะสงบ นะจึงเกิดสติจึงเกิดความสงบความดีงามโดยใช้ป่า อย่างที่สองที่ได้ก็คือได้จาก การจัดอบรมธรรมแต่ละปีนะ ก็เชิญชวนคนก็ง่ายจะเป็นประโยชน์เยอะอยู่คนทั้งด้านอาหารแหล่งอาหารของชุมชนที่จะมาเรียกซุปเปอร์มาร์เก็ตธรรมชาตินั่นแหละแล้วก็เป็นที่ปฏิบัติธรรมด้วยแล้วก็เป็นหลายๆอย่าง มันหลากหลายเป็นป่าที่สัมผัสได้เป็นป่าที่ให้ชีวิตแก่ชุมชนจริงๆคน
นอกจากนี้พระพนมศิราจารย์ยังคงใช้ความเชื่อในเรื่องของความศรัทธาเป็นอาวุธป้องกันป่า โดยอาศัยประเพณีทางศาสนาและพิธีกรรมเช่น การสร้างพระพุทธรูปปางปฐมเทศนาบนบ่อน้ำทิพย์ การแกะสลักรูปพระพุทธรูปตามโขดหิน และการใช้ป่าให้เป็นสถานปฏิบัติธรรม รวมทั้งยังมีการจัดตั้งคณะกรรมการป่าชุมชนจากชาวบ้านในพื้นที่ เป็นอีกกลวิธีให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมในการรักษาและหวงแหนเช่น อาสาเฝ้าระวังไฟป่า จัดฐานข้อมูลป่าชุมชนสู่ระบบการศึกษาท้องถิ่น การจัดตั้งกฎระเบียบป่าชุมชน โดยมีสภาพบังคับใช้และเปรียบเทียบปรับผู้กระทำผิด ภายใต้การบริหารของคณะกรรมการป่าชุมชนร่วมกับวัด
ชาวบ้านในพื้นที่จะไม่มีใครตัดไม้ทำลายป่า แล้วก็จะร่วม กิจกรรมปลูกต้นไม้ทุกปีนะคะ เวลามีไฟป่าไหม้ก็ขอความร่วมมือก็ง่ายนะคะ ถ้าชาวบ้านอยู่บ้านก็ขอความร่วมมือไปก็จะรีบมาทันทีค่ะ
การสร้างจิตสำนึกให้คนท้องถิ่นรู้จักคุณค่าของป่า คือวิธีการทำให้ป่ากลายเป็นมรดกของพวกเขาค่ะ เป็นวิธีการหนึ่งที่จะทำให้ป่าอยู่ร่วมกับคนได้ รวมทั้งการใช้วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น แล้วก็ศาสนาเข้ามามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ คือหนทางที่จะทำให้ป่าอยู่อย่างยั่งยืน พรทิพย์ โม่งใหญ่ Voice TV รายงานค่ะ